มีรายงานเข้ามาบอกนะครับว่านายสุเทพ เทือกสุบรรณนะครับแกนนำของกปปส.จะมีการแถลงการยึดอำนาจนะครับจากทำเนียบรัฐบาลผ่านทางช่องฟรีทีวี 3579 และ 11 นะครับที่ได้ไปยึดไว้นะครับซึ่งเรื่องนี้เดี๋ยวเราจะไปติดตามกันอีกครั้งนะครับมาดูกันที่บทวิเคราะห์ทางการเมืองกันก่อนนะครับแม้ว่าจะมีคนส่วนน้อยที่พยายามขัดขวางไม่ให้มีการเลือกตั้งดำเนินไปโดยราบรื่นนะครับแต่ก็ควรจะต้องตระหนักว่าหากไม่ช่วยหันมาโอบอุ้มการเลือกตั้งให้เดินหน้าวิกฤตที่ร้ายแรงของสังคมไทยก็พร้อมที่จะเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อเช่นกันติดตามจากคอลัมน์อัปเดตครับ
มาติดตามคอลัมน์อัปเดตจากหนังสือพิมพ์ข่าวสด คอลัมน์บทบรรณาธิการ เรื่องเลือกตั้งเป็นหลัก ในด้านหนึ่งคำวินิจฉัยครั้งล่าสุดของศาลรัฐธรรมนูญแม้จะทำให้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีอีกจำนวนหนึ่งพ้นสถานภาพรักษาการตำแหน่งต่างๆในรัฐบาล แต่ในอีกด้านก็เท่ากับเป็นการยืนยันว่าสุญญากาศทางการเมืองตามเสียงเรียกร้องหรือความคาดหวังของผู้ต้องการโค่นล้มรัฐบาลบางรายหรือบางพวกนั้นไม่สามารถเกิดขึ้นได้ ดังนั้นเมื่อไม่มีสุญญากาศไม่มีช่องทางในการผลักดันให้เกิดรัฐบาลหรือนายกรัฐมนตรีที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งได้ การเลือกตั้งก็จะต้องเดินหน้าต่อไปตามกำหนด คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.จะต้องตระหนักถึงความสำคัญของการเลือกตั้งมากกว่าใคร ไม่เพียงในฐานะเครื่องมือสำคัญขั้นพื้นฐานที่สุดของระบอบประชาธิปไตยเท่านั้น แต่ในฐานะแนวทางที่จะเดินออกจากวิกฤตสังคมโดยไม่เสียเลือดเนื้อของพี่น้องร่วมชาติร่วมสังคมอีกด้วย ถ้ากกต.ในฐานะผู้รับผิดชอบต่อการเลือกตั้งโดยตรงไม่เชื่อถือไม่ศรัทธาต่อการเลือกตั้งเสียเองแล้วจะคาดหวังให้ประชาชนเชื่อถือศรัทธาการเลือกตั้งได้อย่างไร ถ้าทำไม่ได้หรือไม่ต้องการจะทำ กกต.ก็ควรจะพิจารณาตัวเองว่ายังสมควรอยู่ในตำแหน่งต่อไปหรือไม่ ในอีกด้านหนึ่งก็เป็นภาระและความรับผิดชอบของผู้รักและศรัทธาในระบอบประชาธิปไตย ที่จะต้องช่วยกันผลักดันและประคับประคองการเลือกตั้งในวันที่ 20 กรกฎาคมให้เกิดขึ้นจริงให้ได้ แม้จะมีคนส่วนน้อยที่พยายามขัดขวางมิให้การเลือกตั้งดำเนินไปโดยราบรื่นเรียบร้อย ก็จะต้องชี้แจงทำความเข้าใจหรือยืนหยัดในหลักการประชาธิปไตยให้มั่นคง แม้ผู้ขัดขวางหรือการให้สนับสนุนการขัดขวางการเลือกตั้งก็จะต้องตระหนักเช่นกันว่า หากไม่ช่วยกันโอบอุ้มการเลือกตั้งให้เดินหน้า วิกฤตที่ร้ายแรงกว่าของสังคมไทยก็พร้อมปะทุได้ทุกเมื่อ